น้ำสปีริตสามหัวนะครับ
ครับ
กดปุ่ม manual ค้าง
ครับ
กดลงปุ๊บแล้วก็ปล่อย แล้วกดอีกหนึ่งครั้งอ่าคราวนี้เรามาเช็คดูอันนี้คือเข้าโปรแกรมแล้วนะครับ แล้วเราก็กดอันนี้คือตั้งได้เลยตั้งกับกาแฟได้อ่าถ้าได้แล้ว จะตั้งแยกก็ได้ครับ หรือจะตั้งน้ำร้อนก็ได้ครับ
อ๋อนี่ยัง in in โปรแกรมอยู่
ครับผม
โอเค
ปล่อยไว้เดี๋ยวจะออกโปรแกรมเองครับ ประมาณสักพักหนึ่ง อันนี้คือออกโปรแกรมแล้วเราก็มาเช็คนะครับอันนี้จะเป็นปุ่ม
ครับ
manual ถ้าเข้าโปรแกรมปุ่มนี้จะกดไม่ได้เมื่อกี้เราตั้งไว้ห้าวิเช็คดูครับ
ครับ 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 อ๋อโอเค
ครับผมส่วนการตั้งอุณหภูมินะครับ
ครับ
เรากดปุ่ม P
ครับ
หนึ่งทีแล้วก็ กดเลื่อนได้เลยครับ อันนี้ลดหรือเพิ่ม
ครับ
ถ้าปล่อยไว้ก็จะออกโปรแกรมหรือถ้าเราจะกดออกเองก็ได้
ครับ
อ่าเรากดหนึ่งทีครับ
ครับ
อ่าเนี่ยครับก็คือเป็นการตั้งเสร็จ
โอเค โอเคโอเคทุกทุกหัวก็คือตั้งเหมือนกัน
ครับผม
โอเคเอ่อมันมันตั้งอันหนึงแล้วมันไปทุกอันป่ะครับ
ไม่ครับตั้งแยกครับ
เราตั้งแยกใช่ไหมโอเค
ตั้งแยกแต่ละหัวจะดีกว่าครับ
โอเค